อยากสวยอยากใสต้องไปกังนำ อยากสวยอยากใสต้องไปกังนำถึงผิวเธอมองคล้ำกังนำก็เอาอยู่
สวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนทุกท่านครับผมนะฮะ เออ จิตใจ จิตใจพวกท่านนะครับทำด้วยอะไรครับผมคนที่ขำนะครับ <laughs> ผมยังอดหัวเราะจากหวังไม่ได้เนาะ นะครับเออผู้ใดเต้นเป็นแล้วนะครับ เป็นท่าเต้นดุกดิกนะครับที่ เป็นตาหักนะครับสมกับไว้เนาะสมกับไว้น้องอุ๋งอิ๋งครับ <laughs> แต่ว่าบอสโจ เออ สมกับใบหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> โอ้ยท่าเต้นหากินเนาะบอสโจนะครับเออกับท่าเต้นย้อนนะยึบยึบยึบว่ามันพอลุงโรดไหมชีวิตรุ่งโรจน์ท่าเต้นหากินเล่านะครับอ่าทุกคนที่ผมได้เฮ็ดคลิปไปแล้วท่าเต้นหากินรวบรวมมาเออสำหรับบอสโจนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง พี่น้องครับ กับผลงานเพลงโฆษณาของ อ่ากังนัมคลินิก ชื่อผลงานเพลง อุ๊ย เธอ นะนะครับเป็นยังไงชื่อเพลง ชื่อเพลงก็กินขาดแล้วผมว่า อืมเพลงความยาวประมาณสองนาทีนะครับคือว่าล่ะพี่น้อง คือเพลงโฆษณานะครับบ่เป็นเพลงที่แบบว่าเป็นเรื่องเล่า คือจัง บทเพลงทั่วๆไปนะครับ ถ้าในแง่ของผมเนาะอ่าผมขอถามก่อนว่า พี่น้อง เอฟ ซี คิดว่า จะติดอันดับหนึ่ง ในมาแรงหรือไม่ ติดหมวดเพลง หนึ่งมาแรงหรือไม่ นี่คือคำถาม นะครับอ่าพี่น้องคิดว่าจังใดคิดว่าจะถึงหนึ่งมาแรงบออ่าเนี่ยตอนนี้ก็ปล่อยเพลงประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับหนึ่งชั่วโมง ก็ยอดวิวก็จะ ถึงหน้าบ้านเนี่ย เกือบ สี่หมื่น แล้วนะครับเกือบ สี่หมื่น ตัวผมลงไปเนี่ยก็น่าจะ สี่หมื่น กว่าละนะครับมันเป็นเพลงความยาวแค่สองนาทีนะครับเพื่อที่จะให้ จดจำง่ายแล้วก็ติดหูไวที่สุดนะครับแต่มันเป็นความยาวปกตินี่กะส่วนใหญ่จะเป็นซิงเกิลที่เป็นเพลงคือเพลงเลยอะนะครับ มันก็จะมีความยาวสักนิดนึงเป็นเนื้อหาแล้วก็เป็นเรื่องราวแต่นี่คือ มุ่งเน้นนะครับเพื่อที่จะนะครับให้คนรู้จักนะครับดอกเตอร์กังนัมกังนัมคลินิกนะครับนะนะให้เป็นกระแสกันไปเนาะพี่น้องเนาะซอยอยู่ซอยแต่กันคอมเมนต์ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าคอมเมนต์ครับ ห้าพัน กว่าคอมเมนต์ก็อย่าลืมเข้าไปถล่มคอมเมนต์กันนะครับให้ หนึ่งให้ได้ หนึ่งให้ได้ นะครับผมคิดว่าไม่เหนือบ่ากว่าแรงของ เอฟ ซี แฟนคลับเข้าไปจวดจาดฟาดบึ้มนะครับขอคนละแปดแสนล้านคอมเมนต์พุ่นแล้วก็ว่าได้นะครับเออไปหัดเต้นกันเบิงเป็นท่าเต้นที่น่ารักนะครับก็สมกับวัยน้องอุ๋งอิ๋ง อืมต้าอุ๋งอิ๋งแต่ต้าบอสโจเนี่ย ไม่แน่ไม่รู้ <laughs> เป็นตะเหยียกหัวไหมเออเราเห็ดหนึ่งโอ้ยผมมือแบบคือแกเป็นอย่างนี้แหละ บอสโจอ่ะมันก็เลยเฮ็ดให้แบบ เข้าใจบ่ คนที่มันก็เลยเฮ็ดให้คนขิวไหมมันก็มีอีกกลุ่มนึงเนี่ยเล็กๆกับกลุ่มเล็กๆอ่ะที่ขิวเราอ่ะ คือเราเป็นคนจังซี่หนึ่งเฮ็ดหยังเฮ็ด เฮ็ดจริง ทำจริง ทำทำให้มันสุดกำลังสุดฝีมือที่ตัวเองจะทำได้นะครับแล้วก็ย่ามเล่นย่ามหัวนะครับแล้วก็เป็นแนวนี้แม่ คือผมบ่เข้าใจอีหลีเด้อคนที่ คนที่ขิวเราอ่ะคนที่บ่มักเราแม่เพราะอะไร เพราะอะไร เราไปเหยียบเราไปเหยียบหางเจ้าบ่หรือเราไปเหยียบ อีหยังเจ้าหรือจังไดอะนะ คือบางเทื่อก็โพโว้ขึ้นมาแม่แบบ ว่าให้เล่าจังเสียว่าให้สาวน้อยจังเสีย เออว่าให้น้องอุ๋งอิ๋งจังเสียผมก็เงือดเด้ผมเงือดคนแนวนี้อีหลีเขาทำอะไรเขาคิดอะไรของเขาวะ <laughs> แม่นว่าเฮาเป็น เอฟ ซี เฮาเบิ่งเฮาคือม่วนแท้วะเฮาคือแบบ เออมีแต่คือแบบสิปังไปหน้าสิม่วนไปหน้าจังเสียนะครับและที่สำคัญเด้ คิดจังนึง วงการหมอลำนำกันนะผมบ่เข้าใจว่าแบบเฮ้ย เป็นหยังคือว่าวงการหมอลำด้วยกันนะ ทำไมไม่ทำให้มันเป็นแบบซอฟต์พาวเวอร์ด้วยกัน เจ้าเป็น เอฟ ซี ยัง คุณพูดเหมือนแบบบางเทือนะบางเทือบางเทือนะครับอันนี้ไม่ว่าใคร คือตัวเองก็ชอบหมอลำอยู่แต่ว่า ขิวบอสโจนั่นเนี่ยบ่มักสาวน้อยยังสิว่าให้สาวน้อย ว่าให้น้องหญิงสิบ่เข้าใจไหมหมอลำนะคือ เจ้ากับมักหมอลำคือกันนั่นไหม เออบ่เข้าใจจุดนี้อีหลีเออ จริงๆนะครับคือ ขันข้าเจ้า หมอลำเนี่ยก็คำว่าหมอลำเนาะลงท้ายด้วยคำว่าหมอลำเนี่ยขันข้าเจ้าได้ดิบได้ดีอ่ะ มันแฮ่งสิส่งเสริมกันขึ้นตัวคนที่เพิ่นบ่เคยเบิ่งหมอลำมันแฮ่งสิส่งเสริมกันขึ้นตัวแม่นบ่นั่นคือกันกับบอสโจแล้วกำลังสิสร้างหนังเนี่ยนะครับถ้าหนังเรื่องนี้นะครับมันวัตถุ มันเขาเรียกว่า บรรลุวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายนะครับที่เพิ่นตั้งไว้เนี่ย มันแฮ่งสิดีตัว คนแฮ่งสิฮู้จักหมอลำเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเพิ่นตั้งธงไว้แล้วว่า ทำยังไงภาพยนตร์เรื่องนี้ถึงจะนะครับทำให้คนที่ไม่รู้จักหมอลำ ไม่เคยดูหมอลำ ไม่รู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่รู้จักน้องหญิงรู้จักบอสโจ ไม่รู้จักวัฒนธรรมหมอลำของทางภาคอีสาน ได้มารู้จัก ได้มาชอบ น่าค้นหา น่าติดตาม นี่มันคือธง นี่มันคือโจทย์นะครับ เออ เป็นอย่างคือแบบ ให้ใจ ใจเฮาคือหมอลำ ใจเฮาคือขนบธรรมเนียมประเพณีคำว่าหมอลำ เออ คือบ่เกาะกลุ่มกันนะ อันนี้ อันนี้คือโจทย์ที่ ที่มันอยู่ในสมองผมเด้ ผมก็ตั้งคำถามอยู่ตลอดว่า เอ๊ะ เป็นเพราะอะไร นี่คือจังแบบ นี่เพลงเนี่ย อุ๊ยเธอเนี่ย มัน มันเป็นตาหักเลยที่จริงแบบ มันน่ารักมากเลยด้วย โดยคำเป็นบอโจ โดยคำ คำที่ว่าเป็นน้องอิงเนี่ย เพิ่นก็เป็นจังซี่ตลอดเด้ อยู่ด้านหน้าก็เหมือนกัน ไม่ หน้ากล้องก็เหมือนกันใช่ไหมล่ะ อยู่หลังกล้องก็คือกัน เพิ่นก็เป็นแนวนี้แหม เออ มัน มัน มันเป็นตะขิวหม่องใดวะ <laughs> เอาอีหลีนะครับ เอา เอาความจริงมาบอกกันเลยล่ะ เออ แม่นบ่ ตลอดระยะเวลาเนี่ย ผมถามว่า มันก็เหมือนที่น้องอิงกับบอสโจ เห็นบ่ ก็พยายามทำให้หมอลำเข้าไปอยู่ในใจแบบหลายคนที่ไม่เคยรู้และไม่เคยฟังหมอลำเนี่ย เฮ็ดให้หมอลำเข้าไปอยู่ในใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮ็ดให้สาวน้อยเพชรแพงเข้าไปอยู่ในใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ว่าเฮ้ยโผล่ขึ้นมาสาวน้อยเพชรบ้านแพงคืออะไร อ่า น้องอุ๋งอิ๋งคือไผวะ บอสโจคือไผ หมอลำเป็นแนวใดนะครับ เห็นไหม มันเริ่มตอบโจทย์และในสิ่งสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดสิ่งที่เพิ่นทำนะครับ เห็นบ่ครับ น้องอุ๋งอิ๋งโผล่พึบขึ้นมา เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งหมอลำถูกต้องไหมครับ อ่า ไม่รู้จักหมอลำไม่เคยฟัง แล้วก็จะได้ได้มาฟัง ได้มารู้จักคำว่าสาวน้อย ได้มารู้จักคำว่าหมอลำ ขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมทางภาคอีสาน เออ เขาเจ้าเป็นแนวนี้นะครับ แล้วผมทิ้งไกด์ไลน์ไว้เลยว่า หนังที่เรากำลังสิสร้าง นี่แหละครับ น่ะเห็นไหลไปทางหนังแล้วบัดนี้ เออ เว้าไปเว้ามาเป็นสั่นตัวละผม ขนาดนั่งเว้าผู้เดียวได้นี่ ถ้านั่งเว้ากับพ่อแม่พี่น้องนี่ บ้า ผมว่าบ่ต่ำก็ สองสามชั่วโมงวะนะครับ หนังเรื่องนี้นะครับ ผมคาดว่าจะทำให้คนที่ไม่เคยดูหมอลำ ไม่เคยรู้จักคำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่เคยรู้จักน้องอิง ไม่เคยรู้จักบอสโจ อยากสิหูจัก แล้วก็ได้รู้จักแน่นอน ในภาพยนตร์เรื่องนี้โปรดติดตามกันแล้วกันนะครับ โอเคพี่น้องครับ ไปปั่นกันต่อให้ยืนหนึ่งให้ได้ นะครับจะเป็นเพลงโฆษณาที่ติดหนึ่งในมาแรงหรือไม่อยู่ที่พี่น้องอยู่ที่พลัง เอฟ ซี แฟนคลับเชียร์แชร์ถล่มกันหลายๆ มือนี้มีกลุ่มปิดครับเก้าวันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอย่าลืมนะครับมีโชว์หลายๆแล้วก็มีแฟมิลี่วันด้วยนะครับวันในกระถาเบิ่งกันอีกเทือศิลปินหลายคนหลายท่านมีโชว์พอโจน้องหญิงจัดเพิ่มเข้ามาคือกันตามที่พ่อแม่พี่น้องเรียกร้องกันนะครับทักไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับวันที่สิบแปดเพลงพี่แม่นนะครับเดี๋ยวก็มา เกลากันอีกเทื่อนึงขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับไปฟังเพลงกันต่อฝากกดติดตามกด subscribe ให้ช่องทีมงานขอบตาดำครับสวัสดีครับผม